ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาแจกผลปีศาจฟรีๆนะครับและแจกผลถาวรแบบฟรีๆด้วยนะครับพี่ชอบคอมเมนต์หนึ่งมากๆเลยนะครับก็เลยแบบว่าจะแจกให้ส่วนตัวนะครับก็คือมีน้องคนนึงมาว่าพี่ในคอมเมนต์นะครับและมีอีกน้องคนนึงนะครับมาคอมเมนต์ปกป้องพี่นะครับพี่โคตรชอบเลยนะครับคนที่ปกป้องพี่แบบนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าทักหาตอนนี้แล้วนะครับเนาะเราก็ได้ติดต่อกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็เลยแบบว่าจะแจกผลถาวรให้1ผลแบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นผู้โชคดีคอมเมนต์ดีๆหน่อยละกันนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันคลิปนี้ก็คือ พี่จะมาแจกผลไม่ถาวรกันบ้างนะครับก็คือวันนี้พี่ไปหาซื้อหรือว่าตะเวนซื้อมาได้นะครับสำหรับผลไม่ถาวรถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนผลไม่ถาวรบวกกับโค้ดนะครับเนาะที่จะมาอัปเดตโค้ดให้ทั้งหมดเลยนะครับที่มีในเกมนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือถ้าอยากได้นะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันและอย่าลืมคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของผลปีศาจที่พี่จะแจกในวันนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีทางด้านของผลชิคิเนะผลช้างนะครับเนาะแล้วก็ผลมังกรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็มีตามนี้นะครับสิ่งที่พี่จะแจกนะครับก็ถ้าคนไหนอยากได้คลิปนี้จะมีผู้โชคดีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจถาวรหรือว่าไม่ถาวรคลิปนี้มีแจกตามนี้นะครับบอกเหตุผลมาละกันนะครับว่าอยากได้ผลอะไรและเอาไปทำอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่เสียหายแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้มีโค้ดมาแจกให้นะครับก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดแรกก็จะเป็นทางด้านของ โค้ด EXP นะครับหรือว่าโค้ดคูณ EXP นะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็เอาไปได้เลยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP เหมือนกันถ้าคนไหนที่แบบว่าเอาไปใส่แล้วนะครับก็คือจะได้แน่นอน 1,000,000%สำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยใส่มาก่อนก็จะสามารถใส่ได้โค้ดตัวนี้ก็เหมือนกันเราใส่แป๊บเดียวเราได้มา59 นาทีนะครับหรือว่า1 ชั่วโมงแล้วนะครับก็โคตรจะไวเลยแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับก็ใส่โค้ดตัวนี้ไปได้เลยนะครับก็จะได้มา 1โค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มา1ชั่วโมง18นาทีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือสามารถกดใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มาเป็นโค้ด restack ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยาก restack ในเกมจากจุดไหนก็ได้นะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าสามารถ restack จากจุดไหนก็ได้ของเกมนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยใส่ก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับที่แบบว่าเป็นโค้ดคูณ EXP นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเราก็ได้มา2ชั่วโมงแล้วนะครับแป๊บเดียวก็ได้มา2ชั่วโมงแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรจะง่ายเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้มา2ชั่วโมง28นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับก็กดใส่ไปได้อีกนะครับเราก็จะได้มา2ชั่วโมง47นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้ก็ได้มา3ชั่วโมงกับ7นาทีนะครับใส่แบบรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้อีกนะครับทุกคนก็ได้มา3ชั่วโมง27นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเราก็จะได้มา3ชั่วโมง47นาทีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มา4ชั่วโมงกับ7นาทีนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับรับประกันนะครับว่าได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มา4ชั่วโมง47นาทีหรือว่า27นาทีนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดเงินนะครับอันนี้ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงินก็มีให้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดเงินนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดเงินทั้งหมดเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองโค้ดเงินก็จะมีตามนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่า ได้แน่นอนนะครับแต่ได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ก็คือเราจะได้มา4ชั่วโมง46นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเราจะได้มา5ชั่วโมงกับ6นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โค้ด Big New นะครับทุกคนสำหรับโค้ดนี้ก็กดใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะได้มา5ชั่วโมงกับ6นาทีนะครับและใครว่าหมดเท่านี้ก็กดใส่ตัวนี้ไปได้อีกนะครับเราก็จะได้มา5ชั่วโมง26นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านโค้ดตัวนี้อีกนะครับทุกคนก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มา5ชั่วโมง46นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้อันนี้เป็นโค้ดรีสแต็กปิดท้ายให้ละกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของดีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่า อยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกของฟรีๆให้อีกแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรให้คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่คอมเมนต์พี่จะไม่รู้นะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้จริงๆนะครับทุกคนบ๊ายบาย